สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะแวะมาพูดคุยครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของนาฬิกาเรือนหนึ่ง ที่ลึกๆเนี่ยผมอยากจะให้นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่ใส่กันประจำทีมของ MARTINPHU นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ผมทำ YouTube มาเนี่ยก็เกือบจะ ห้าร้อย คลิปนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับ ในวันที่กำลังบันทึกคลิปนี้อยู่นะครับ ก็การที่ผมเนี่ยจะตัดสินใจเลือกนาฬิกาสักเรือนหนึ่งหรือว่าเลือกของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยให้เป็นตัวแสดงในระบบของสัญลักษณ์ประจำกลุ่มเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากครับ แล้วก็ต้องมีการคิดพิจารณาในหลากหลายมิตินะครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะให้นาฬิกาเรือนนี้นะครับกลายเป็นนาฬิกาที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใส่กันในทีมได้นะครับ แล้วก็เป็นการเริ่มต้น community เล็กๆนะครับที่อาจจะกลายเป็น community ที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงตัดสินใจให้นาฬิกาของ Casio นะครับรุ่น ซี เอ ห้าสิบสาม ดับเบิลยู เนี่ยกลายเป็นนาฬิกาประจำทีมของ MARTINPHU นะครับ เหตุผลข้อแรกเลยก็คือว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีราคาที่ไม่แพง มีราคาในระดับแบบหลักร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ จะจาก Lazada จาก Shopee นะครับ หรือว่าจาก Facebook หรือว่าสามารถที่จะหาได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ เรือนนี้เนี่ยผมได้มาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมก็สั่งมาจากใน Lazada ธรรมดานะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ กันน้ำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ได้สบายมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของราคาแล้วก็การใช้งานนะครับ ข้อสองครับคือเขามีฟังก์ชันที่ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความทนทานนะครับ จากที่ ทุกคนใน YouTube เนี่ยก็รีวิวกันทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่มีการออกแบบดีไซน์เนี่ยมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีนะครับ ก็ตลอด สามสิบ ปีเนี่ยผมว่าเขาก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแบบดีไซน์ในรุ่นนี้นะครับ จริงๆอาจจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรุ่น เอ่อ ดี บี ซี สามสิบสอง ขีด หนึ่ง เอ นะครับ ผมเองผมเคยใช้นาฬิกาที่เป็นเครื่องคิดเลขของ Casio ในรุ่นนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนะครับผมชอบรุ่นนี้มากกว่า เพราะว่าให้อารมณ์ที่มีความเป็น Vintage ให้อารมณ์ที่มีความเป็น Retro นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณปุ่มกดต่างๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนกดยากนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกดแล้วก็ใช้งานเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับ เขาถึงยังคงดีไซน์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ฟังก์ชันในเครื่องเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือแน่นอนว่าสามารถที่จะดูเวลานะครับ มีวันที่นะครับมีเป็นวันนะครับว่าเป็นนี้เป็นวันศุกร์นะครับแล้วก็สามารถที่จะกดแล้วก็กลายเป็นเครื่องคิดเลขได้นะครับกดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บจะกลายเป็นการตั้งเวลาปลุกนะครับกดอีกหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นเรียกว่าเป็น dual time นะครับก็คือสามารถที่จะตั้งเวลาเนี่ยได้อีกหนึ่งช่วงเวลานะครับสำหรับใครที่จะใช้ในการดูเวลาในต่างประเทศก็ได้นะครับ นี่แล้วก็สามารถที่จะเป็น stopwatch นะครับก็คือเป็นนาฬิกาในการจับเวลานะครับ นี่ก็กลับมาเป็น แบบเดิมนะครับเป็นหน้าจอปกตินาฬิการุ่นนี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะเปิดไฟได้นะครับกันน้ำลึกได้ สามสิบ เมตรนะครับก็เรียกว่าในราคาเท่านี้นะครับกับฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยผมก็คิดว่าตอบโจทย์นะครับและจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณามากๆก็คือว่าจะต้องเป็นนาฬิกาที่สามารถที่จะใส่ออกกำลังกายได้นะครับใส่เข้าฟิตเนสได้นะครับใส่วิ่งได้นะครับใส่ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างคล่องตัวนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับนี่ ลักษณะ character ของนาฬิกานะครับเวลาที่เราดูเนี่ย character ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงของสายนะครับสายของเขาเนี่ยจะเป็นขีดแบบนี้นะครับสามช่องนะครับอันนี้จะเป็น character ของรุ่นนี้เลยนะครับทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นเป็นสายเรซินสีดำธรรมดาของของ Casio นะครับที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ผมให้ดูทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับ Casio นะครับ CA ห้าสิบสาม ดับเบิลยู นะครับ นี่เป็น water resistant นะครับ ก็ สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายนะครับ นี่ คราวนี้ครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนาฬิกาที่โด่งดังมากนะครับตลอดเอ่อสามสิบ ปีนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยก็ดังมากในเรื่อง Back to the Future นะครับแล้วก็ใครที่เติบโตมากับนาฬิกาที่เป็นสาย Data Bank เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยใส่นาฬิการุ่นนี้ในวัยเด็กนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ ก็ยังมีการวางจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยยังคง character รูปแบบเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่สำคัญคือเขายัง carry ประวัติศาสตร์ของความเป็นนาฬิกาแบบ Data Bank ของ Casio เนี่ยได้อย่างดีนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็เป็นสีดำนะครับที่จะเข้ากับข้าวของต่างๆของไลฟ์สไตล์ของผมนะครับอย่างเช่นผมมีเป็นตัว AirPods Case นะครับหรือว่าจะเป็นพวกกระเป๋าอย่างมูจินะครับเนี่ยมีเพื่อนๆถามว่าคุณจ๊อบมีเป็นตัวกระเป๋าแบบ bum bag หรือ Fanny Pack แบบง่ายๆนะครับใบไหนที่แนะนำจริงๆผมก็ใช้เป็นใบนี้นะครับเดี๋ยวไว้จะรีวิวเพิ่มเติมนะครับเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเข้ากับการแต่งตัวเข้ากับกระติกน้ำนะครับเข้ากับ sneaker เข้ากับรองเท้า New Balance เข้ากับเสื้อยืดกางเกงยีนนะครับหรือแม้แต่กางเกงขาสั้นนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้รวมไปถึงสามารถที่จะใส่เข้าฟิตเนสออกกำลังกายได้นะครับ ด้วยเหตุผลทุกประการเนี่ยผมก็เลยคิดว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับหลายๆคนนะครับแล้วก็มี character ที่ชัดเจนก็คือเป็นลักษณะเหมือนเครื่องคิดเลขนะครับแต่คราวนี้ครับการที่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีราคาที่ย่อมเยาเข้าถึงง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นคนเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยกันทั่วไปนะครับ โดยที่อาจจะไม่ได้มีการแบบแบ่งแยกว่าเอ๊ะใครเป็นเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงนะครับคราวนี้เนี่ยผมก็เลยจะมีรหัสนะครับเป็นเหมือนโค้ดลับประจำทีมนะครับให้กับทุกคนที่ติดตามในช่องด้วยนะครับก็จะเป็นรหัสนะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสามสี่ นะครับศูนย์นะครับจุดหนึ่งหนึ่งสามสี่นะครับนี่เพื่อนๆก็สามารถที่จะกด ที่บริเวณตรงนี้นะครับปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากกดเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็พิมพ์ได้เลยนะครับเป็นศูนย์ จุดนะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับสาม สี่นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นรหัสประจำกลุ่มของ Martin Phu เลยนะครับอย่างเช่นเวลาที่ถ่ายรูปลง Instagram นะครับก็สามารถที่จะใส่นาฬิกาเรือนนี้แล้วก็ค้างหน้าจอเป็นรหัสนี้ได้นะครับจะแท็กมาหาผมก็ได้หรือว่าจะใส่แฮชแท็กเป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสี่ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเชื่อมต่อผู้คนนะครับที่ติดตามในช่องเนี่ยมาอย่างยาวนานให้กลายเป็น community เล็กๆนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมเห็นใครโพสต์หรือว่ามีการแท็กมาเนี่ยผมอาจจะมีการเชิญเข้าไลน์กลุ่มลับนะครับของ community เราก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำมาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึง ตั้งเป็นรหัสตัวเลขแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอใครก็แล้วแต่ที่ใส่นาฬิการุ่นนี้เหมือนกันนะครับยืนอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยอาจจะห่างสักประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็มีการพิมพ์รหัสนะครับเวลาที่เพื่อนๆเนี่ย มองจากฝั่งตรงข้ามนะครับสมมติว่าเวลานาฬิกาเนี่ยจะใส่อยู่ที่ข้อมือในลักษณะแบบนี้นะครับคนที่เขามองเนี่ยเขาก็จะมองในลักษณะของการกลับหัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่การที่เรามองกลับหัวเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นข้อความเกิดขึ้นนะครับและข้อความข้อความนั้นก็คือข้อความคำว่า hello นะครับที่แปลว่าสวัสดีนะครับก็จะเห็น H E L L O นะครับก็จะเป็นข้อความ hello เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครใส่ลักษณะแบบนี้แล้วก็พิมพ์ รหัสโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่แล้วก็ชูให้แต่ละคนได้เห็นนะครับอีกคนนึงซึ่งเห็นแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ติดตามคอนเทนต์จากช่อง Martin Phu นะครับเขาก็จะพิมพ์รหัสนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสามสี่ เนี่ยแล้วก็โชว์กลับโดยที่แทบจะไม่ต้องมีการพูดกันเลยนะครับก็เป็นการทักทายในแบบ community ของเรานะครับก็จะมีข้อความที่ชื่อว่า hello เนี่ยปรากฏขึ้นที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับซึ่งรหัสตรงนี้นะครับก็เป็นรหัสที่เหมาะกับการใช้ในการที่จะซ่อน ข้อมูลนะครับหรือว่าเรื่องราวหรือว่า message ต่างๆเนี่ยผ่านระบบสัญลักษณ์ตัวเลขนะครับที่อยู่ในนาฬิกาเรือนนี้ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจว่าอยากจะให้นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาประจำทีมนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะซื้อหาได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันส่วนตัวได้นะครับจะแต่งตัวเป็นแนวไหนเผื่อวันหนึ่งครับที่เราจะมีการ meeting มีการพูดคุยกันนะครับหรืออาจจะเป็นการการประชุมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้ใส่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมาเจอกันนะครับในวันที่เราอาจจะต้องผ่านพ้นสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ไปได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวของที่มาของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ สำหรับขนาดนะครับโดยภาพรวมของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาจะมีขนาดที่กว้างอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองคูณสี่เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรนะครับหรือว่าโดยภาพรวมเนี่ยนะครับขนาดของบริเวณหน้าจอเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ <coughs> สามสิบหก มิลลิเมตร นะครับเอ่อโทษครับ สามสิบหกมิลลิเมตร นะครับคือ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดมิลลิเมตร ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับเวลาที่ใส่อยู่บนข้อมือนะครับก็จะพอดีในลักษณะแบบนี้นะครับผมอยากจะให้ดู ภาพรวมนะครับ ของนาฬิกาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องด้วยนะครับว่า กล่องที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับจะได้อะไรมาด้วยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะ กล่องก็จะเป็นกล่อง Casio แบบนี้นะครับ คล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนคู่มือต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นใบรับประกันนี่นะครับก็จะเขียนมาให้นะครับ นี่ผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับแล้วเขาก็ส่งมา วันนี้นะครับตอนเช้าส่งมาด้วย Kerry นะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขแท็กนะครับ ซี เอ ห้าสาม ดับเบิลยู นะครับซึ่งตัวเลข ตรงนี้นะครับ สามสองศูนย์แปดเนี่ยจะต้องตรงกับบริเวณทางด้านใต้ของนาฬิกานะครับ นี่แล้วก็ในแต่ละที่เนี่ยเขาอาจจะมีสติกเกอร์แปะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ dealer นะครับแล้วก็จะเป็น กล่องนะครับแล้วก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นกล่องที่ผมได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าแต่ละสาขาที่เขาจำหน่ายเนี่ยจะมีกล่องที่เหมือนกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็จะได้ลักษณะมาแบบนี้ในราคาแบบประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ ให้อารมณ์ของความเป็นแบบวินเทจมากๆเรโทรมากๆนะครับอันนี้ผมซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับถึง detail ต่างๆนะครับ ถึงขอบ ด้านข้างนะครับเขาจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มทางด้านขวานะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะไม่มีปุ่มเลยนะครับปุ่มต่างๆเนี่ยเราจะใช้ในบริเวณคีย์บอร์ดนะครับ เนี่ยในการที่จะแบบบวกลบคูณหารหรือว่าต้องการที่จะตั้งเวลานะครับ นี่ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นเวลานะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเป็นเครื่องคิดเลขครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาคู่ขนานของเวลาอีก time zone หนึ่งที่เราต้องการนะครับ เนี่ยแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น stopwatch นะครับ เป็นนาฬิกาจับเวลาก่อนที่จะกลับมาเป็นหน้าจอปกตินะครับ แล้วเวลาที่เพื่อนๆต้องการใส่รหัสนะครับ ที่เป็นโค้ดก็เป็น ศูนย์ นะครับ จุด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สาม สี่ แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ สบายๆ เดี๋ยวผมจะลองใส่บนข้อมือเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนข้อมือกลางๆนะครับ ค่อนข้างเล็กนะครับ ข้อมือของผมอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ถึงประมาณ สิบเจ็ด เซนนะครับ เวลาใส่ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูเต็มมือนะครับ ดูมีความ sporty นะครับ มีความ geek นะครับ มีความเนิร์ดนะครับ แล้วก็มีความ hype ในตัวนะครับเพื่อนๆที่มีนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบถ่ายรูปลง Instagram แล้วก็ตั้งหน้าจอไว้แบบนี้นะครับ แล้วอาจจะแท็กมาหาผมหรือว่าอาจจะแท็กเป็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ก็ได้นะครับ ก็จะเข้ากับข้าวของต่างๆที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ตั้งใจอยากจะทำรีวิวมากๆนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยนะครับเป็นเป็นความประทับใจมากๆครับ เข้าไปคอมเมนต์ผมใน Instagram ว่ารอดูนาฬิกาที่จะใส่เป็นกลุ่มนะครับ วันนี้เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ก็มาถึงผมแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ที่จะได้รีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีก gadget หนึ่งนะครับ ที่อยากจะเป็น symbolic สัญลักษณ์ของกลุ่มนะครับ ซึ่งอาจจะดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตามก็ได้นะครับ แค่ดูแล้วก็รับฟังเรื่องราวก็ได้นะครับ เพื่อความเพลิดเพลิน หรือว่าใครที่แบบกำลังมองหาข้อมูลของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะให้ไอเดียในเรื่องราวของฟังก์ชัน แล้วก็การใช้งานของนาฬิกานะครับ แต่ว่าใครที่ติดตามกันมานานๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีข้าวของหลายชิ้นที่ซื้อตามผมนะครับ ผมก็คิดว่าของชิ้นนี้แหละเป็นของชิ้นหนึ่งที่ต้อง must have นะครับ ผมไม่ได้ค่าโปรโมทไม่ได้ค่าจ้างอะไรจาก Casio นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นของที่วันหนึ่งแล้ว เราใส่มารวมๆกันใส่มาพร้อมๆกันนะครับ ก็คงเป็นการเริ่มต้น community ที่ดีนะครับ ยังไงวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ